ข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่ง กัน คนรวยแบ่งโอ้ยมาแย่งแฟนฉัน หัวใจมันสั่นเห็นชายมาหันหัวใจ ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย ไม่หลับจับใจ เต้นไว เหมือนมีใครเขียน ดี มองกี่ครั้งเห็นเขานั่งจูจี ท้อใครกันนี่ช้ำอย่างพี่มีบ้างไหม ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ย
เลิศมาก
มองเขาดาไฟ นอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับ ตา ตรงนั้นนวลตรงนั้นนิ่มตรงนี้ขา โอ้ยใจจะบ้า แล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย
เลิศมาก
อยู่ๆก็อยากให้ฉันเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ เหมือนไหมปุ๊กกี้
เอาแม่เร็ว
ห้องพิเศษพี่น้อยนะคะขอบคุณอาหารอร่อยวันนี้นะคะห้องพวกกลุ่มคาอัน
ค่าอาหาร
ย่ำอย่างก่อน
แก้วมณีแล้วแม่ เป็นแก้ท่าแก้วมณี
มองเขาดาไฟ นอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับ ตา ตรงนั้นนวลตรงนั้นนิ่มตรงนี้ขา โอ้ยใจจะบ้า แล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้วเออ ใจจะขาดแล้วเออ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
<laughs>